ยอมเลยเฮียวันนั้นนะ เธอเห็นท้องฟ้านั่นไหม
ฉันเก็บเอาไว้ให้เธออุ้ยเพลงเอกสุรเชษฐ์พี่เคยฟังเหรอเพลงเนี้ย
โอ้โห กูนี่
มันไม่ค่อยมีคนฟังนะเนี่ย
มันมากับใครมันมาพร้อมกับเพลงไอ้เนี่ย อะไรวะ
พระจันทร์ยิ้มเหรอ
ไม่ใช่ครั้งแรกที่เราได้เจอกันวันนั้น เธอเป็นเหมือนฝันที่ฉันตามหา
เดี๋ยวที่หลอกฉันเหมือนที่ 14
ผมชอบเพลงพระจันทร์ยิ้ม
14 ครั้งไง พระจันทร์ยิ้มก็
โคตรชอบอ่ะ
ฟ้ายังฟ้าไม่เคยเปลี่ยนไป
โอ้โหไอเปียเลือดเหลือเท่าไหร่
ไม่โดนเลย
กูเหลือ 33
โมเดลถาม ควยโมเดลถามไม่เหี้ย
กูเหลือ33ไม่สัตว์
เออเล่นแบบแอคอยู่นั่นอ่ะ แฟดอีกแล้ว
ซ้อมไหม เห็นปะ มันจะโดนใส่กูเว้ย
โง่ โง่เหี้ย
มึงว่ากูตายปะ
ปักตวงกูว่าปักตวงแท่นตวงแค่นั้นแหละ เฮ้ย
โอ้โห กูสับปลาระเบิดได้
นี่มีแขนเมื่อกี้นี่หว่า
อืม
ผมกำลังจะยึดห้องไปนะ กูไม่ได้ยึดนะ
มันไม่ได้ยึดมันให้เอง
เฉยกูก็ได้
ทำให้เนยรู้สึกมันตอน14
ตอนที่ฉันมีแฟนคนแรก
stream ครบ 7 วันยังวะเนี่ย
ลึกๆข้างในมันหวั่นไหว
เดี๋ยวถ้าครบ7 วันแล้วว่าจะโยกไปเล่นเกมอื่นมั้ง
พูดอะไรกันเลยเนี่ย
เล่นอะไรเดี๋ยววะ Origin ไหม Origin ไหมพี่จีบสาวเดี๋ยว
ไม่
อ่านไม่ทันหรอกพูดเลยออดิชั่น
มึงถามว่ากูกดทันป่ะ
แค่กดก็หมดเวลาแล้ว พี่จะบอกพี่กด
ฟังฟังยากแล้วฟัง
อุ้ยแตกไอ้เหี้ยมัน warp อ่ะ
ระเบิด อุ้ยระเบิด
มัน warp
คนสองคนสอง อีกตัวเจ็บ
โหตัวแม่งโคตร warp เลยหน้าเอ
สวย สวยเลยแต่ซ่าไปโอ้
ลากกันโดนหัวล้วน เฮียกูอีก
ปืนเกียนไม่ว่าไอ้สัตว์ตัว warp อีก
มึงหลบมึงหลบดิมึงหลบมึงหลบดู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 กูดูกู
อ่ะ โชยโชยโชย
ดูตัวเอง
ไม่ต่างจากกูเลยฝุ่น
ดูไอ้ที่มันอยากได้ดูดู
ดูเดี๋ยวดูตัวนี้เนี่ยดูตัวนี้เนี่ย ดู เนียนด้วย หมอบก่อน
เออ บนมา
บนโดดไปแล้ว ย่องด้วยต่างคนต่างย่องไอ้เหี้ย
นี่
นี่ธรรมดาไหนอะเอาแล้ว
เชี่ย
เอาแล้วเหลือแลกกับสายหูฟังร้อย เสียงมาขู่แล้วแท่นบี โชว์หน่อย โชว์หน่อยดิ ว่ามันแตกอะฝั่งเราอะฝั่งมันไม่แตกอะแม่งวาร์ปไอ้เหี้ย
เฮ้ย
อ้าวดูผิดว่ะดูผิดไม่ได้ดูถูกนะ
กูให้มันกลายเป็นผิด
มันเอามนกูไปไงเมื่อกี้ตอนกูยืนจ้องกับมันอะ
เปล่าเปล่า
เอาอีกแล้วมายาวกูดีกว่ามึงนะ
มีแต่คนเล่นปืนเดียวอะ
โอเคพี่ไปยาพี่ทีมมา
โอ้โหยังไปไม่ถึงเลยยิงขู่แล้วไอ้สัส นั่นแน่ เสียงใครเดินวะ
พี่ทีม
ฝุ่นย่องนะ
วันวานหวานอยู่
ใครอะ คือใครวะ
พี่ทีมไปพี่ทีม ทีมวิ่งพี่ทีม พี่ทีมยิงพี่ทีม
วิ่งไปเด็กกูยิงอยู่ อุ้ยระเบิด
พี่ทีมระเบิด
วิ่งไปเด็กกูยิงให้อยู่
โดนเพื่อน ทีมสามแยก
วิ่งขึ้นไปวิ่งขึ้นแท่นไปวิ่งขึ้นแท่นไป วิ่งขึ้นแท่นไปวิ่งขึ้นแท่นไปฝุ่น เข้าห้องบีไปเลยเข้าห้องบีไป ห้องบีไป
เข้าแล้วเข้าแล้วเข้าแล้ว
เออ
วางเลยวาง
ไปไปไปกูรออยู่
เฮ้ยต้องเล่น
โอเค กูต้องยิงล่อให้อ่ะฟอร์ดมาแล้วแล้ว FC ปอบเปียครับว่าเดี๋ยวนี้เขาเปลี่ยนชื่อแล้วเปลี่ยนเป็น
ใครอ่ะ
มาจาก
น้ องกระเต้าเด้าตลอด
โอ้ฟอร์ดก็ไม่ตีฝุ่นมั้งเหรอวะ
เอ้ย
ฝุ่นบ้านหนองจอกอะไม่มีคนกิน
อะไรอะไรนะที่เธอเห็นแค่ฝุ่นเนี่ย
ฝุ่นบ้านหนองจอกอะ
เหี้ยเข้าเลย ที่เธอเห็นมันแค่ฝุ่นครับ
ฝุ่นอายุ15ได้เป็นสาวแล้วได้เป็นสาวลำวง
ที่ใส่กระโปรงน้ำเงินปะ
อายุ16มาวับวับวับแวบ
เฮ้ยนั่นเด็กโรงเรียนอะไรอ่ะกระโปรงเงินอ่ะ โอ้โหอยู่ข้างหน้ากูเลย
เอ้า ฮะ
โอ
มีเราไม่พูดไอ้หม่อม
้ยอม พี่ติด
เย้โคตรเอาอ่ะโคตรเอาอ่ะเอาจ้า
มาเฟียสเปน
โอ้ยมาเฟียสเปน
ไอ้ฟอยบอกพี่ทีมอย่างโหดไอ้ที่โหดนี่คือหน้ากูใช่ หน้ากูยังโหดใช่ไหม หน้าโหดไว้แต่ใจฟุ้งฟิ้งนะ พร้อมจะแยงเอ้ยไม่ใช่
ผมจะยิง
พร้อมจะยิงพร้อมจะยิง
ขอ
โหดดูยาวมัน
ตามคนหนึ่งปืนมาตามกูดิ
ดูยาวมันเคาะรอเลยอ่ะ
ยืนนิ่งทำเหี้ยอะไร
ไอ้สัตว์รู้แล้วยาวเคาะรอใช่ไหม
ปืนมา เปิดกับเมียวก็ได้เฮียไม่ง้อมึงอะ ระเบิด
ยิงให้รู้ว่ากูมาแล้วกูก็ถอยไปลงเอ
เอ้าโหกำลังฟังอยู่
เฮ้ยมันอยู่สามแยกเว้ยมันอยู่สามแยกแท่นบีน่าจะเข้าได้ อยู่สามแยกอยู่สามแยก แท่นบีน่าจะเข้าได้
เฮ้ยใครนินทากูวะ
ไปดิวิ่งดิวิ่งแท่นบีวิ่งดิบวกเข้าไป
เชี่ยเปียแน่เลยไม่ใช่
เราจะบุกอัดข้าศึกโดยไม่หยุดยั้ง
โอ้ยไม่ใครตามเลย
เฮ้ยช่วยหน่อยช่วยหน่อย
เดี๋ยวนี้พี่ดิมวิ่งไปพี่ดิมนำไปพี่ดิมนำไปพี่ดิมนำไป
ในห้องบีในห้องบีในห้องบี
เดี๋ยวบัฟเดี๋ยวห้อง
วางวางวาง
ระวังเอง วางเรียบวางเรียบ
สุดยอดโอ้โหไม่
เออ
ไอ้เหี้ย
ธรรมดา
ที่นี่มาก็มากับดวงจัดเลยเนี่ย
มาเล่นกับไทม์ปะเฮ้ยไทม์มาแล้วไทม์เพิ่งเห็นผมได้ไหม ไทม์ยังเล่นอยู่ป่ะไทม์ยังเล่นมาเล่นนะมาเล่นกัน
ให้ฝุ่นกดแท็บไปด้วยกดแท็บไปด้วยตามยาม
แต่ถ้าไปเล่นกับมาเล่นไทม์ผมไปเล่นกับไทม์เนี่ยไทม์ต้องแบกผมนะ
ชีวิตดีๆอ่ะ ว่าพ่อผมเป็นลมแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยระเบิดโอ้โห ชีวิตนี้บางทีก็น้อย เดินผ่านก็ตายแล้ว
หลังมันจะเข้าเลยวะ
ไอ้ฝุ่นเล่นปืนพี่แล้วเดี๋ยวติดใจนะ
ผมมันมีอยู่แล้วพี่
ก็รู้ผมมีอยู่แล้วเดี๋ยวไม่ใช่แบบมาเล่นตามพี่ไม่ได้นะแม่ปืนใครปืนมันนะแม่
มีเยอะใหญ่
แยกสามแยกสามแยกสามแยกกูลงเอได้กูลงเอได้สามแยกเออครบไว้ไป
นายถนัด OA นายเล่น OA ไป บวกเลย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 โอ้ย
ให้กูนำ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 ให้
Bomb has been planted.
บวกไปสามแยกบวกไปโถท่านเอโดดหรือเปล่า เหมือนท่านเออ่ะเหมือนท่านเอจะโดดอ่ะ
สามแยก
ตัวท้ายตัวท้ายนะ
ท่านเอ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 กำลังเดินลงมา เตรียมเลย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 โดดแล้วโดดแล้วท่านเอโดดแล้ว เปียโชว์แบบว่าล่างหมดแม็กก็วิ่งเข้าแท่นเลย โอ้ยเกี้ยง ไอ้กูแล้วกูแล้วซึมลันกูแล้วกูแล้ว กูแล้วกูแล้ว
เจอปืน
กูแล้วกูแล้วยิง
คนนี้เหรอ
โอ้โหจะโชว์หล่อแล้วหน่อยอะฝุ่น
Bomb exploded.
ฆ่าไม่ได้หรอกผมรู้ตัวเอง
ฝุ่นเลยอะ ที่
ผมรู้ตัวเองผมฆ่าได้หรอก
อะไรนะ ที่เธอเห็นคือฝุ่นใช่
ถ้าผมฆ่าได้นะผมไปตั้งแต่30วิแรก
เอาเปียะ ที่เธอเห็นคือฝุ่นใช่ไหม
นั่นแหละฝน
นั่นละฝุ่น มาครับใครอยากเล่นเข้ามาเล่นได้นะ ห้องยังว่างครับใจก็ยังว่าง ไม่พร้อมเพย์แต่พร้อมเทให้ตลอดนะ